ยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่องที่เรานำเสนอข่าวสารล่าสุดรีวิวและมุมมองลึกๆจากโลกยานยนต์ ถ้าคุณคือคนที่หลงใหลในรถยนต์รถกระบะและทุกอย่างที่เกี่ยวกับการขับขี่อย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่พลาดทุกคอนเทนต์ที่เราจะนำมาให้วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับหนึ่งในรถกระบะที่หลายคนรอคอยมากที่สุดของปีหน้านั่นก็คือ ISUZU D-MAX สองพันยี่สิบหก รถกระบะที่ผสานความแข็งแกร่งดุดันเข้ากับความหรูหรา และเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว ISUZU D-MAX เป็นชื่อที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานความแข็งแรง และความคุ้มค่ามา โดยตลอดหลายปีที่ผ่านมา D-MAX ได้สร้างชื่อเสียงในหมู่ผู้ใช้ที่ชื่นชอบรถกระบะทั้งสำหรับงานหนัก และการใช้งานในชีวิตประจำวัน และตอนนี้กับโฉมปี สองพันยี่สิบหก Isuzu ได้ยกระดับใหม่หมดจดทั้งด้านเทคโนโลยีสมรรถนะความสะดวกสบาย โดยไม่ละทิ้ง ดี เอ็น เอ ความเป็นรถลุยอย่างแท้จริง เริ่มจากดีไซน์ภายนอกทันที เพราะเพียงแค่เห็นก็รู้เลยว่ารถกระบะคันนี้ไม่ธรรมดาด้านหน้ามา พร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ออกแบบใหม่ทั้งหมดเสริมด้วยเส้นโครเมียมที่ดูแข็งแกร่งดุดันมาพร้อมไฟหน้าเลดเมทริกซ์และไฟ Daytime Running Light ทรงเฉียบที่ให้ความล้ำสมัยฝากระโปรงออกแบบสันนูนชัดเจนลวดลายด้านข้างดูกว้างและทรงพลัง พร้อมทั้งเส้นสายที่ช่วยในเรื่องอากาศพลศาสตร์ส่วนด้านท้ายไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ และฝาท้ายที่ใช้งานง่ายขึ้น ช่วยเพิ่มทั้งความสวยงาม และประโยชน์ใช้สอยในชีวิตประจำวัน ภายในห้องโดยสารจะทำให้คุณประหลาดใจ เพราะความหรูหราที่ใกล้เคียงกับ เอส ยู วี มากกว่ารถกระบะวัสดุสัมผัสนุ่มเบาะหนังในรุ่นสูงสุด พร้อมแผงคอนโซลที่ออกแบบ ให้ใช้งานง่ายจุดเด่นคือหน้าจออินโฟเทนขนาดใหญ่ สิบสอง นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงระดับพรีเมียม และมาตรวัดดิจิทัล เต็มรูปแบบที่ปรับแต่งได้แสดงข้อมูลสำคัญ อย่างการนำทางข้อมูลออฟโรดและอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงแบบชัดเจน พื้นที่โดยสารกว้างขวางนั่งสบายทั้งด้านหน้าและด้านหลังการเก็บเสียงทำได้ดีกว่าเดิม ให้ความเงียบ และความหรูหรามากขึ้นเบาะหลังสามารถพับเก็บเพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุกมีช่องชาร์จ ยู เอส บี ซี หลายจุดและแท่นชาร์จไร้สายตอบโจทย์ทุกการเดินทาง ด้านสมรรถนะ ISUZU D-MAX สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานแต่ถูกปรับปรุงใหม่ เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ สามจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังสูงสุด ประมาณ สองร้อยสิบ แรงม้าแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร ให้พละกำลังที่จัดจ้านขึ้นเหมาะทั้งการบรรทุก และการเร่งแซงอีกหนึ่งทางเลือกคือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ หนึ่งจุดเก้า ลิตร ที่เหมาะกับคนที่เน้นความประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้นทั้งสองเครื่องยนต์มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่ปรับใหม่ ทำงานนุ่มนวลและมีประสิทธิภาพสูงกว่าเดิม สำหรับสายออฟโรด D-MAX ใหม่ มาพร้อมระบบ Terrain Management ที่สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ตามสภาพถนนเช่นทรายโคลนหิมะหรือหิน รองรับการลุยน้ำได้ลึกขึ้น ช่วงล่างปรับใหม่ ให้เกาะถนนและซับแรงกระแทกได้ดีรวม ถึงระบบ Hill Descent Control ที่ช่วยควบคุมการลงทางลาดชันอย่างมั่นใจขณะที่การขับในเมืองก็นุ่มนวลและควบคุมง่ายกว่าเดิม ด้านความปลอดภัยก็ถูกยกระดับขึ้นอีกขั้นมา พร้อมระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะเต็มรูปแบบ ทั้ง Adaptive Cruise Control ระบบช่วยประคองรถให้อยู่ในเลน Blind Spot Monitoring Recross Traffic Alert และระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติเสริม ด้วยกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และเซ็นเซอร์รอบคันทำให้การจอดรถในที่แคบไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป เรื่องบรรทุกก็ยังเป็นจุดแข็งของ D-MAX สองพันยี่สิบหก สามารถลากจูงได้สูงสุดถึง สามจุดห้า ตันไม่ว่าจะเป็นเรือรถพ่วงหรือเครื่องจักรหนักก็เอาอยู่เสริม ด้วยโครงสร้างแชสซีใหม่ที่แข็งแรงกว่าเดิม และการกระจายน้ำหนักที่สมดุลให้ความมั่นใจเวลาลากของหนักบนถนนทุกประเภท Isuzu ยังพัฒนาให้เครื่องยนต์ใหม่ มีความประหยัดเชื้อเพลิง และปล่อยมลพิษน้อย ลงเพื่อให้สอดคล้องกับมาตรฐานระดับโลก และมีข่าวว่าบางตลาดอาจได้เห็นรุ่นไฮบริดที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นด้วย ลูกค้ายังสามารถเลือกปรับแต่ง D-MAX ได้ตามความต้องการมีหลายเกรดให้เลือก ตั้งแต่รุ่นที่เน้นใช้งานจริงจังไปจนถึงรุ่นหรูสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน พร้อมอุปกรณ์เสริมอย่างแร็ค หลังคาไลเนอร์กระบะชุดแต่งออฟโรด และ sport bar ให้เลือกติดตั้งตามสไตล์ของผู้ใช้ ในการขับขี่จริง D-MAX ใหม่ ให้ความรู้สึกมั่นใจมากขึ้น พวงมาลัยคมขึ้นช่วงล่างซับแรงกระแทกได้ดีการเก็บเสียงภายในห้องโดยสารเงียบกว่าเดิมไม่ว่าจะขับในเมืองเดินทางไกลบนทางด่วน หรือปีนเขาทางลูกรังรถคันนี้พร้อมลุยทุกสถานการณ์ แม้จะมีคู่แข่งที่แข็งแกร่งอย่าง Toyota Hilux Ford Ranger และ Mitsubishi Triton แต่สิ่งที่ทำให้ D-MAX สองพันยี่สิบหก โดดเด่นคือความทนทานที่พิสูจน์มาแล้ว เทคโนโลยีที่ล้ำสมัย และความคุ้มค่าในทุกมิติมันไม่ใช่แค่รถกระบะแต่คือคู่หูชีวิตที่พร้อมเผชิญทุกความท้าทาย คำถามคือควรซื้อหรือไม่ คำตอบคือใช่แน่นอนถ้าคุณต้องการรถกระบะที่ทำงานหนักได้จริงขับสบายสำหรับครอบครัวปลอดภัย ด้วยเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด และยังดูดีมีสไตล์บนท้องถนน D-MAX สองพันยี่สิบหก คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม และนี่คือรีวิวเชิงลึกของ ISUZU D-MAX สองพันยี่สิบหก คุณคิดเห็นอย่างไรบ้าง คุณคิดว่ามันจะสู้คู่แข่งในตลาดกระบะได้หรือไม่ คอมเมนต์มาคุยกันได้เลย และถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ยานยนต์ที่น่าสนใจอีกมากมายแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขับขี่ปลอดภัย และรักษาความหลงใหลในรถยนต์ไว้เสมอ